วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำสายที่ใช้ในระบบเสียงของผมทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำสายที่ใช้ในระบบเสียงของผมทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ นี่ระบบเสียงหมดก็ เป็นแบบที่เคยถ่ายให้เพื่อนๆดูไปแล้วเนาะ ก็จะมีเป็นชุดเล็กๆนะครับที่เอาไว้เปิดฟังในบ้านเนาะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำสายสัญญาณที่ใช้นะครับ ระหว่าง ต่อจากเครื่องเล่นไปตัว แดก แปลงจาก แดก แปลงเข้ามิกเซอร์นะครับว่าผ่านอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับและใช้สายประเภทไหนเนาะแล้วจากมิกเซอร์เข้าไปที่ cross นะครับและจาก cross เนี่ยเข้าไปที่ตู้ลำโพงนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะเพื่อนๆว่าแต่ละอุปกรณ์ไปหาแต่ละอุปกรณ์เนี่ยคือใช้สายแบบไหนใช้สายชนิดไหนนะครับเดี๋ยวดูวิธีการเล่นวิธีการต่อกันนะครับในแบบฉบับของผมนะครับอันนี้คือผมก็เลือกมาในระดับหนึ่งแล้วแบบว่าเอาให้มันได้เสียงที่พอใช้ได้และดีในระดับหนึ่งนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับเพื่อนๆก็คืออันดับแรกเนี่ยมันจะมีชุดแรกเลยที่เป็นเครื่องเล่นนะครับเพื่อนๆเครื่องเล่นผมจะมีอยู่สองตัวเนาะก็จะเป็นเครื่องเล่นเพลงนะครับตัวหนึ่งตัวของ FiiO นะครับแล้วก็จะมีเครื่องเล่น ซี ดี ของ Yamaha อยู่ตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็น Input ของในระบบของผมนะครับตัวเครื่องเล่นเพลงนี่ตัวนี้ผมจะเล่นผ่าน coaxial นะเพื่อนๆนี่สาย coaxial จะ สีม่วงนี้นะครับนี่อยู่ด้านหลังเนาะตัวนี้จะเป็น ระบบ coaxial มานี่สาย coaxial ก็จะวิ่งเข้ามาที่ แดก นะครับตัวสาย coaxial นี่ตัวนี้รู้สึกจะเป็น Canare นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าซื้อของประกอบมารู้สึกตัวนี้จะเป็นรุ่น Silver อะไรเนี่ย Silver Ella นะเพื่อนๆน่าจะเป็น Silver Ella นะครับ เนี่ยหัวสีทองทองเนี่ยครับ แล้วหัวต่อมันจะเป็นของ เค แอล อี นะครับเพื่อนๆ เค แอล อี เนาะตัวนี้ก็จะเป็นหัวต่อ สายเจ็ดสิบห้าโอห์ม จริงๆแท้ๆเลยนะครับหัวต่อนี้ก็คือเป็นเจ็ดสิบห้าโอห์มด้วยแล้วสายตัวนี้ก็เป็นเจ็ดสิบห้าโอห์มด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นของ Canare เนาะก็ซื้อมาเส้นตัวนี้ยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็พอลาต่อ coaxial มาเข้า แดก แล้วนะครับ จากตัว แดก นี่ ก็จะแปลงออกคู่นี้นะเพื่อน แดก ก็ออกคู่นี้นะครับไปเข้าที่ Input ของ ตัว ไอตัว isolate นะครับเพื่อนๆ ตัว V-Box เนาะ output ของ V-Box นี่ไปเข้าที่ mixer นะครับ ก็คือสาเหตุที่ผมมี isolate ไว้ตัวหนึ่งก็คือที่บอร์ด mix เนี่ยผมไปเข้าช่องของช่องไลน์นะครับ ก็คือป้องกันสำหรับเผลอไปกดไอตัวไฟ phantom สี่สิบแปด โวลต์เนี่ยจ่าย สี่สิบแปด โวลต์ออกไปเนี่ยมันไอตัว output ของ DAC เราเนี่ยอาจจะเสียได้ทันทีเลยนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเผลอไปเปิด สี่สิบแปด โวลต์ออกไปเนาะ ก็เลยป้องกันไว้ก่อนก็เลยมี isolate ไว้ตัวดีกว่าเนาะ ป้องกันเหนียวเพราะว่า DAC นี้ก็ราคาสูงอยู่นะครับ ถ้าเกิดมีปัญหามามันจะไม่คุ้มเนาะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็คือพอเรา in output จาก DAC ไปเข้า input ของ isolate แล้วนะครับ output ของ isolate นี่ก็จะวิ่งมาเข้าที่ mixer นะครับ นี่ช่อง สิบห้า สิบหก นะครับ อันนี้จะเป็น Input ของตัวแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดู Input ของ ซี ดี นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังเนาะว่าข้างหลังต่อยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็เป็น ซี ดี Yamaha นะครับ รุ่น เอส สามศูนย์สาม นะครับ ตัวนี้จาก Output ของ ซี ดี นะเพื่อนๆ ก็เป็น Analog Out มาเนาะ ตัวนี้ผมก็จะเข้าไอ Pro Media ของ V-Box ที่เป็น Pro Media อีกตัวหนึ่งนะเพื่อน นี่ตัวนี้ Output ของ ซี ดี มาเข้า Input ของ Pro Media เนาะ แล้วก็ Output ของ Pro Media ถึงจะไปเข้า Mix นะครับ ตัวนี้ที่ผ่านตัวนี้ก็มันก็มีความหมายนั่นเพื่อนหนึ่งก็คือเลยป้องกันไฟย้อนนะครับ ป้องกันไฟย้อนมาทำให้ภาค Output ของ ซี ดี มีปัญหานะครับ อาจจะเสียหรืออาจจะอะไรเงี้ย และสองก็คือตัว Output ที่เป็น Analog ของ ซี ดี เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเป็นสัญญาณ unbalance นะเพื่อนๆ ก็คือสัญญาณมันจะเบากว่าปกตินะที่รู้กันเนาะ เท่าไหร่ลบสิบใช่ไหมฮะ แต่พอเราผ่านในตัว Pro Media ตัวนี้แล้วเนี่ย สัญญาณมันจะเป็น balance เลยนะครับ balance ก็คือความแรงอยู่ที่บวกสี่เลยนะครับเพื่อนๆ ความแรงก็จะสูงหน่อยเนาะ ตัวนี้ก็พอเราไปเข้าที่มิกเซอร์เสียงมันจะเสถียรกว่าเดิมนะครับ ใสกว่าเดิมดีกว่าเดิมมีพลังมากกว่าเดิมเอาง่ายๆเนาะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ เมื่อกี้ที่เราไปดู output ของ ซี ดี นะเพื่อนๆ ก็คือจาก Pro Media เนี่ยวิ่งเข้ามาเข้าที่ช่องนี้นะครับ ที่มิกเซอร์เนาะ นี่เข้าช่องนี้นะครับ ตัวสายเนี่ยเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะว่ารุ่นอะไรยี่ห้ออะไรหัวต่ออะไรนะครับ เดี๋ยวมามาดูกันว่าเป็นรุ่นไหนเนาะ Input เนี่ยหลักๆจะมีแค่สอง สองตัวนี่แหละที่ผมใช้นะ เป็นระบบเล็กๆนะครับ ก็คืออาจจะเอาไว้ร้องคาราโอเกะบ้าง เปิดเพลงบ้าง แต่หลักๆจะเน้นเปิดเพลงนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ยู เอส บี นะ ตัว mix ก็จะเสียบ ยู เอส บี ได้นะในสาย ยู เอส บี ก็จะมีตัวนี้นะ พอเราอยากจะเสียบใช้กับคอมพิวเตอร์ก็เลือกเป็น ยู เอส บี ได้เลยเนาะ ตัวนี้ก็สะดวกนะครับ นี่ตัว ซี คิว นะครับเพื่อนๆ จากตัว ซี คิว นี้พอเรา output เนาะ output ก็ วิ่งตรงไปเข้าที่ Input ของ cross นะครับ Input ของ cross นี่ตัวนี้ gain ผมจะตั้งไว้อยู่ที่ลบ หนึ่งจุดสาม นะครับเพื่อนๆก็คือตามเซตเป็น gain structure นะครับก็คือสมมุติว่าที่พิมพ์ที่ mix เนี่ย peak มาที่ cross ก็ peak ด้วยนะครับอันนี้คือเซตตามระบบและ peak พร้อมกันเลยนะเพื่อนๆตัว Output นี่ก็จะตัวนี้จะเป็นช่องเบสเนาะที่ผมกำหนดไว้ตัวนี้ก็เข้าไปที่ตัว เจ็ดหนึ่งแปด ดี นะครับส่วนตัวนี้ก็จะไปเข้าที่ เจ็ดหนึ่งห้า ดี นะเพื่อนอ่าเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับนี่ เจ็ดหนึ่งห้า ดี นะตัวนี้ก็จะอยู่ที่ลบยี่สิบเอ็ดนะครับตัวไปกลางแหลมเนาะตัวเบสนี่จะอยู่ที่ลบ สิบห้าจุดห้า นะครับอันนี้คือเซตเอาไว้ฟังเสียงในบ้านนะครับก็อาจจะไม่ได้ใช้เสียงอะไรดังมากเนาะตัวนี้ Output นี่ไม่ได้ตัด cross เลยนะครับเพราะว่าใช้ cross ที่ตู้ลำโพงเนาะตู้ลำโพงเขามี cross มาให้ก็คือตัวนี้เปิดบายพาสหมดเลยนะครับปกติตัวนี้ทางบริษัทเขาให้ใช้ที่ตู้ลำโพงได้เลยเนาะมันจะเสียงมันจะดีกว่าถ้าเกิดสมมติเราไปตัด cross จาก crossover ไปมันจะพานเป็น cross ซ้อน cross นะครับก็คือความถี่มันจะซ้ำซ้อนกันมันจะไม่ค่อยดีเนาะอันนี้เป็นการแนะนำของทางบริษัท วี แอล เขาเลยว่าผมปรึกษาเขาอยู่ตอนที่ซื้อระบบมานะซื้อ cross มาแล้วก็ซื้อตัวตู้มาแต่จริงๆถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดสะดวกปรับที่หลังตู้ก็ได้นะเร่งลดเสียงที่หลังตู้ว่าจะเอาดังขนาดไหนเงี้ยปรับที่หลังตู้ก็ได้นะครับแต่คือของตู้ลำโพงผมก็คือผมจะเซตไว้ที่สุดนะครับก็คือเร่งสุดเนาะ volume สุดเลยแล้วผมจะมาลดที่ cross เอามันก็จะเพิ่ม cross มาอีกตัวหนึ่งอ่ะเพื่อนๆก็คือจริงๆก็ไม่ไม่ต้องมีก็ได้นะแล้วแล้วแต่สะดวกนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ผมชอบแบบว่ามาปรับได้บ้างที่หน้าเครื่องเนาะก็เลยเอามานะครับอ่าประมาณนี้นะเพื่อนอันนี้สายข้างหลังนี่เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะก็คือสายที่ใช้ที่เป็นอนาล็อกทั้งหมดเนี่ยอันนี้จะแบบเดียวกันหมดเลยยี่ห้อเดียวกันเนี่ยตัวนี้ตั้งแต่เครื่องเล่นเพลงเลยจะมีเครื่องเล่นเพลงเส้นเดียวที่ไม่เหมือนเพื่อนนะตัวนี้จะเป็นสาย coaxial นั้นเพื่อนเพราะผมเล่นในระบบ coaxial นะครับเดี๋ยวต้องไล่ฟังก่อนทำไมถึงเลือกเป็น coaxial นั้นเพื่อน coaxial เนี่ยมันเหมาะสำหรับการฟังเพลงนะครับสังเกตได้เลยว่าเสียงมันจะลื่นไหลกว่าทดลองฟังแล้วนะครับอันนี้เพราะว่าตัวนี้เครื่องเล่นเพลงมันค่อนข้างเสถียรอยู่เพราะตัวนี้ซื้อของแพ็คเขาอ่ะจริงๆมีแต่ตัวมาแต่ว่าเขามีเสริมไม่ตัวเป็นแหล่งจ่ายไฟเชิงเส้นมาด้วยนะครับแต่ตัวนี้ก็ซื้อเพิ่มนะตัวนี้รู้สึกจะ ห้าพัน กว่านะเพื่อนตัวเครื่องเล่นนี้น่าจะอาลองไปดูราคาเองแล้วกันไม่บอกนะครับ วี โอ อาร์ เจ็ด นะเพื่อนแล้วตัวนี้เป็น Topping ดี เก้าสิบ เอส อี นะครับก็คือราคามันพอๆกันเนาะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นสายอนาล็อกอยู่เส้นเดียวนะครับสีขาวนี่ยี่ห้อ Silver Ella นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนี่ติดต่อไปได้นะครับร้านเขาอยู่รู้สึกจะอยู่แถวภาคใต้นะครับผมจำชื่อร้านไม่ได้ละเสียงดีมากนะครับตัวนี้ก็คือจากที่เคยลองมาหลายผมซื้อประมาณ สองสาม เส้นนะเพื่อนก็คือมาจบที่เส้นนี้นะครับราคาสูงหน่อยแต่คือจบทีเดียวแต่สายอนาล็อกเนี่ยจาก output ไปเข้า V-Box จาก V-Box ออกมา mix จาก mix ออกไปทั้งระบบอันนี้จะเป็นแบบเดียวกันหมดเลยเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรนะครับป่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยก่อนที่เราจะไปดู ยี่ห้อสเปคสายของตัวอนาล็อกนะครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาดู output ของ cross ก่อนเนาะ ว่าต่อไปกี่ channel นะครับตัวนี้จะต่อไปทั้งหมดสี่ channel นั้นเพื่อนเมื่อกี้ตอนตอนที่มาบอก cross ลืมบอกไปเนาะก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับเบสจะมีสอง channel นี้นะที่ผมเซตไว้นะครับกลางแหลมจะเป็นสอง channel นี้นะครับเดินสายไปสี่เส้นเนาะที่ผมไปนะครับอ่าสี่เส้นนี้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนไม่ได้ใช้ cross เนาะอาจจะเดินสายแค่สองเส้นนะครับปรับที่หลังตู้เอาอย่างเงี้ยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูหลัง cross กันนะดูหลัง cross หน่อยนะครับ อันนี้ถ่ายดูแบบสดๆเลยนั่นเพื่อนอ่าหลัง cross จะมีพัดลมอยู่นะของผมเนาะอ่าหลัง cross ไม่รู้เห็นหรือเปล่านั้นเพื่อนหลัง cross ก็จะ มีสายออกไปสี่เส้นนะครับที่ output เนาะ output เส้นนี้นะครับอันนี้บ้านจะรกๆหน่อยนะเพื่อนอ่า output เส้นนี้นะครับนี่ อ่าแล้วก็มาแยกนี่นะ แยกนี่อันนี้จะเป็นมาฝั่งตู้เบสนะครับนี่เนาะอ่าพอพอเห็นอยู่นะเพื่อนอันนี้จะเป็นตู้ กลางแหลมนะครับอันนี้ของฝั่งหนึ่งเนาะอันนี้ฝั่งหนึ่งนะครับนี่อันนี้ก็จะมี เป็นเหมือนกันอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นสายแบบเดียวกันนะครับอันนี้คือใช้แบบเดียวทั้งระบบเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะเพื่อนว่าในระบบของผมนะครับใช้สายยี่ห้ออะไรเนาะป่าเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับเคล็ดลับที่ทำให้เสียงดีนะครับ จริงๆสายสัญญาณนี่เป็นสิ่งสำคัญนะเพื่อนคือผมให้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยในระบบเสียงนะครับก็คือถ้าเกิดสายมีคุณภาพดีคุณภาพดีหน่อยอย่างเงี้ยทำให้เสียงดีแน่นอนเพื่อนส่วนหนึ่งหลักๆเลยนะครับทั้งสายทั้งหัวต่อนี่นะครับ หัวต่อทั้งหมดทุกตัวอันนี้ผมเลือกใช้ยี่ห้อเดียวกันหมดเลยนะครับทุกตัว ในระบบก็เคยเคยใช้ยี่ห้อแค่พอใช้ได้แล้วคือไม่ work นะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นยอมตัดสินใจเปลี่ยนเป็นใช้ของดีในระดับหนึ่งไปเลยนะครับก็คือใช้แบรนด์ที่เชื่อถือได้นะครับไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่าใช้แบรนด์ไหนนะครับไปกันเลยนี่นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณที่ผมใช้ในระบบนะครับที่เป็นสายอนาล็อกทุกเส้นเนาะอ่านี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสายของ Sommer นะเพื่อนๆอ่าไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะนี่นะครับแต่จริงๆ Sommer เขามีหลายรุ่นเนาะเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมผมถึงเลือกใช้รุ่นนี้นะครับอ่าตัวนี้จะเป็นรุ่น Sommer เอส ซี Square นะเพื่อนตัว เอส ซี Square ตัวนี้เขาจะเป็น Double Shield นะครับ ตัวนำก็จะเป็น สี่คูณศูนย์จุดสอง มิลนะเพื่อน เอ ดับเบิลยู จี ยี่สิบห้า นะครับ by Summer เนาะ อ่าตัวเนี้ยจะเป็นสายสายทั้งหมดนะครับ ต้องเน้นว่าทั้งหมดนะเพื่อนทั้งหมดในระบบเลยนี่นะครับ เส้นที่เดินไปตู้ลำโพงก็เป็นตัว เอส ซี Square เหมือนกันเนาะคือผมใช้สายเส้นนี้ทั้งหมดเลย เปลี่ยนจริงๆต้องบอกงี้ก่อน ตอนตอนก่อนที่จะมาเนี่ยใช้มาหลายยี่ห้อมากนะเพื่อนก็คือไล่ดูไล่เปลี่ยนไล่อะไรมาละเยอะนะครับ ก็คือตอนแรกอะ่ะมาจบพักอยู่ที่แคนาเล่อยู่พักใหญ่เหมือนกันเนาะหลายปีอยู่เนาะและตอนที่ซัมเมอร์เขามาตีตลาดในไทยเนี่ยก็ประมาณนานแล้วเนาะตั้งแต่ที่เขามาขายกันนะรู้สึกจะห้าหกปีหกเจ็ดปีอะไรแล้วมั้งผมก็เลยเปลี่ยนมาแต่ก็เปลี่ยนมาหลายหลายรุ่นอยู่ ตอนแรกก็ลองใช้รุ่นต่ำของเขาเป็นในตัว Stage สองสองเนาะก็คือยังว่าเสียงมันก็พอใช้ได้นะครับ แล้วก็เลยขยับรุ่นมาขยับรุ่นมาประมาณสักสามรุ่นเนาะพีมัดก็เคยใช้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่ามันดีไม่ดียังไงนะครับ แล้วก็ขยับมาอีกเป็น เอส ซี Square ก็เลยมาจบที่ เอส ซี Square นะครับ ทั้งราคาทั้งคุณภาพเขารู้สึกว่าพอใจแล้วนะครับ ก็เลยเลือกใช้เนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาไฟเข้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนไม่เห็นเนาะอ่านี่นะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองเอาไปใช้ดูนั้นเพื่อน เอส ซี Square เนาะหัวต่อในระบบทั้งหมดผมจะใช้เป็น Neutrik เลยนะครับ เป็น Neutrik เลย ทั้ง XLR นี่ทั้ง XLR ที่เป็นตัวผู้ตัวเมียเป็น Neutrik หมดนะครับ Neutrik แท้นะเพื่อนไม่ใช่ Neutrik ปลอมเนาะหัวแจ็คที่เป็น ที อาร์ เอส ก็จะเป็น Neutrik เหมือนกันนะเพื่อนก็คือทุกเส้นนะครับ ขอย้ำเลยว่าทุกเส้นที่อยู่ในระบบจะเป็น Neutrik หมด แต่ถ้าเป็น RCA ของ Neutrik เขาไม่มีก็จะใช้เป็นตัว Amphenol แทนนะครับ ก็คุณภาพก็ได้อยู่เนาะคุณภาพดีอยู่นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ทั้งสายแล้วก็หัวสายก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็อาจจะคุณภาพพอได้นะครับ Neutrik เขาก็ใช้กันเนาะ ก็คุณภาพก็ดีแล้วแหละ เพราะว่าเท่าที่เคยใช้มานี่กี่ปีกี่ปีก็คือสังเกตได้เลยคือขั้วเขาไม่ดำนะเพื่อนๆก็คืออยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นแหละ เนี่ย อันนี้ไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ปีนะครับ เนี่ยหัวยังใสกิ้งอยู่เลยเนาะ ก็ยังคุณภาพดีนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ฟังว่าพีมัดกับตัวนี้เสียงมันยังไงเนาะ เท่าที่เนี่ยตัวตัวพีมัดผมก็มีเนาะ ตัวนี้ตอนแรกมาทำเป็นสายสัญญาณ แล้วเสียงไม่ผมว่ามันไม่เข้าแล้วผมไม่ชอบนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้ทั้งหมดเลย ตอนแรกอะตู้เบสเอา sub bass มาที่เป็นตัวเจ็ดหนึ่งแปดมาน่ะก็เลยลองเอาตัวพีมัดมาใช้ก่อนเขาว่าตัวนำมันใหญ่เนาะเสียงมันจะหนาอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็มาใช้แล้วเออปรากฏว่าเสียงมันก็หนาจริงนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันหนาแบบมันบวมๆเนาะมันแบบมันเก็บตัวช้าอย่างเงี้ยนะเพื่อนเสียงเบสคือฟังฟังรู้นะครับ ไม่รู้ว่าใครฟังรู้แต่ผมรู้สึกว่ามันเก็บตัวช้านะครับ เหมือนพอเราเบนตึ้มไปอย่างเงี้ยลงตึ้มนึงแล้วเหมือนมันฟุ้งมันกระจาย ไปมันเก็บตัวช้ากว่าปกตินะครับ ก็เลยกลับมาใช้ตัว เอส ซี Square เพราะปกติเสียงกลางแหลมเนี่ยจะใช้ เอส ซี Square อยู่แล้ว เพราะเคยเอาพิมัสไปใส่เนี่ยอันนี้คือเสียงเสียงคนละเรื่องเลย เสียงฟังออกเลยว่ามันสู้ เอส ซี Square ไม่ได้นะครับ แต่ เอส ซี Square ก็เป็นรุ่นสูงกว่าแหละเอาจริงๆแต่แต่คนก็ไม่ค่อยใช้กันเพราะมันราคาแพงเนาะอันนี้รู้สึกว่าจะเม็ดละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนาะ เอส ซี Square ตัว Primus เนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ อะไรเนี่ยแหละไอตัว เอส ซี Square นี่ในสเปคเขาก็บอกอยู่นะครับว่านำสัญญาณได้ดีกว่าตัว Primus เนาะถ้าเกิดเอาเน้นเรื่องสัญญาณอ่ะก็คือมันมีตัวนำสี่เส้นนะครับก็คือสามารถเดินทางได้ไกลกว่า ถึงแม้ตัวตัวนำจะเล็กกว่า แต่คือเขาเป็น double shield นะครับมันเหมือนของไอตัว Canare สมัยก่อนนะเพื่อนที่มีสี่เส้นนะเนาะตัวตัว สี่ เอส หรืออะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้นะแต่ตัวนี้เขาก็จะมีสี่ สี่ไส้เหมือนกัน แล้วก็เอาสายมาไขว้กันนะต่อเหมือนกันแบบกับแบบ Canare เลย ให้สัญญาณดีกว่านะครับก็ก็อยู่ที่ตัดสินใจนะครับว่าใครชอบแบบไหนเนาะแต่ว่าผมมาลองฟังแล้วเปรียบเทียบกันแล้วว่ามันมันต่างจริงในในระบบของเราเนาะในระบบของเราคือฟังแล้วมันฟังออกอะเอาง่ายๆเพื่อนบางคนอาจจะว่ามโนอะไรอย่างงี้ก็ก็ ไม่ไม่รู้นะครับ แต่เท่าที่ประสบการณ์การเล่นมาก็ประมาณร่วมสิบกว่าปีนะร่วมยี่สิบปีนะครับก็เล่นแต่เรียนปวชนะครับก็เปลี่ยนชุดมาเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้ชุดใหญ่หรอกแต่อันนี้ก็พอเราฟังแล้วมันก็อาจจะพอฟังออกบ้างอย่างเงี้ยนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นสายที่ใช้ในระบบเสียงของผมนะครับตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนก็คลิปแนะนำสายสัญญาณก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอย่าลืมกดถูกใจอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆกันเนาะยังไงวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ